เอาละครับที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นภายในศูนย์นะครับที่เป็น ตลาดนะครับที่เคยบอกกันไปก่อนหน้านู้นนะว่า ตรงที่เป็นคล้ายๆหุบเหวนะฮะ คล้ายๆหุบเหวข้างในนั้นนะมันจะเป็น ตลาดนะฮะตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างในแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่ ก่อนหน้านี้มันเป็นโควิด สิบเก้า เนาะแล้วก็ตอนนี้มันคือโควิด สิบเก้า มันก็ เริ่มซาละมันก็ไม่มีละ แล้วตอนนี้มันก็โควิดก็เริ่มซาละทีนี้มันก็เลย ร้านค้าหรือว่าการเดินทางข้างในศูนย์นะครับมันก็เลยเดินทางเข้าออก ก็ได้แล้วนะระหว่างแต่ละหมู่หรือว่าแต่ละ section นะครับ ก็เลยตอนนี้ตลาดก็เริ่มเปิดแล้ว ก็จะเห็นว่าของก็เยอะนะครับของก็เยอะแล้วก็ คนก็เริ่มจะมาจับจ่ายใช้สอยกันบ้างละ นี่ฮะดูฮะดูภายในร้านฮะก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นเพิงนะครับเป็นเพิงสังกะสีแบบนี้นะฮะ ซึ่งในศูนย์อพยพเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยบริเวณแถวนี้เนี่ยมันจะ อ่ามันจะ อ่าคึกคักกว่านี้เยอะเลยนะฮะจะคึกคัก กว่านี้เยอะคนจะเยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ การ การที่จะ มาเที่ยวข้างในนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคนข้างนอก ก็สามารถเดินมาเที่ยวได้แล้วก็ คนที่จะมาจับจ่ายซื้อของก็จะเยอะด้วยเหมือนกัน เออไหนดูซิได้อะไรเอ่ย ได้รถคันหนึ่ง มาซื้อรถในศูนย์นะฮะ ซื้อรถในศูนย์เลย จากศูนย์เลย เอาละครับเดี๋ยวก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะเสื้อผ้าเขาก็เยอะมากเลยนะเสื้อผ้าก็เยอะกระเป๋าก็มี
ตัวตาละ ตัวตาละ ตัวตาละ
เนี่ยจำพวกเสื่อมัน ลัง ลังใส่ของอะไรนะกล่องใส่ของอะไรก็มีนะฮะ นี่ฮะพวกเคียวพวก อุปกรณ์อะไรเนี่ยดักหนูแล้วก็นี่ที่ ที่หนีบหมากก็มีนะฮะอืมที่หนีบหมากก็มี ก็ถือว่าโอเคนะครับข้างในนี่ฮะถ้าว่ามันเป็นช่วงที่ว่าศูนย์เปิดแบบ คนพลุกพล่านเนี่ยจะคนจะเยอะกว่านี้จริงๆนะฮะ ดูฮะร้านรวงร้านรวงแล้วก็จะมีนี่ฮะพวก ผ้าทอนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูพวกผ้าทอ เนี่ยพวกผ้าทอที่เป็นผ้าถุงนะฮะ ผ้าทอที่เป็นผ้าถุงผ้าพื้นเมืองนะฮะอันนี้ก็สวยๆ ก็มีเยอะเลยเหมือนกัน
八个月有这对，
แล้วก็นี่ครับ
叫苦哎，
แสง
叮叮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 
แสงนำทางแห่งชีวิต แสงนำทางแห่งชีวิตนะครับพวกไฟฉายก็มี
我家，我家了，好，我家。
นี่ฮะกล้วยสุกๆก็มีครับกล้วย
你走啊，
กล้วยแล้วก็ขนมเนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นพวกขนมนะฮะ
叫叫啊。
พวกนมพวกขนม ขนมเป็นแพ็คเป็นห่อนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ
我帮你去，两个，你要抢别。
อ่านี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่ฮะ เตารีด เตารีดทองเหลืองนะครับเตารีดทองเหลืองเตารีดแบบ โบราณนะครับ เตารีดแบบโบราณก็มี แล้วก็เตารีดแบบ รุ่นเก่าๆหน่อยก็มีฮะ เตารีดแบบโบราณที่ว่าต้องใช้ถ่านนะครับอันนี้ต้องใช้ถ่าน อ๋อร้านนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับพวกหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอะไรก็มีฮะ
我有多少？
นี่โทรศัพท์ก็มี
有多少头？
อ่าเอาละครับก็พาทุกท่านนะครับมาชมกัน แต่เพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้คนมันจะ เออมันมันเหมือนมีมีคนกลับมานะฮะ ไปข้างนอกมากันหรือเปล่าฮะก็เลยนี่มีกระโปรงกระเป๋า แล้วก็เดินกลับนะฮะ อ่าอย่างอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้มันเป็นพวกช่วงโควิดนะครับแล้วก็ ร้านมันเพิ่งจะเปิดกันนะครับแล้วก็คนข้างในนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้ลี้ภัยนะครับแล้วก็อ่าเป็น อ่าพม่าเป็นมอญแล้วก็เป็น มุสลิมอะไรก็มีนะฮะแล้วก็เป็น หลาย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 เชื้อชาตินะครับ แล้วก็จะมีบางร้านก็ยังไม่เปิดนะดูดูอย่างตรงนี้ฮะร้านนี้ก็ยังไม่เปิด
好，
ก็ยังปิดไว้อยู่นะครับ
嗯，我该上这个路啊，我该在
อ่าหรือว่าอย่างข้างบนนี้ครับข้างบนนี้ก็ยังปิดอยู่ครับ
啊，
ซึ่งถ้ามันเปิดเนี่ยมันก็สามารถที่จะมา
木，
อ่าร้านแถวนี้มันก็จะเต็มไปหมดฮะ
五后五长六。
长，
<laughs> เนี่ยดูดูดูหลังคานะครับดูหลังคาดูบรรยากาศ
靠不很长，
ข้างบนหลังคานะครับ
五五
โครงร้าน
长有皮的，要我们的西游。
ซึ่งซึ่งช่วงนี้ฮะซึ่งซึ่งช่วงนี้ก็ยังร้านก็ยังปิดอยู่นะฮะ
OK，A B C，
แถบร้านแถวนี้ก็ยังปิดอยู่
C，开开开，啊
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางๆอยู่นะครับ
嗯嗯，
<laughs> อ่า
看看。
อ่าอ่า นี่ฮะลูกชายบอกให้ถ่ายพวกเลขนี้นะเลขที่มัน ฉีดสีแล้วมันมีย้อยๆนะฮะเหมือนเลือดนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไป ข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปข้างนอกนะครับ
ไปอยู่
ก็พอดีวันนี้มีโอกาสเข้ามาในศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
你看这家了。
อ่านี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูพวกผ้าทอที่เป็นผ้า ผ้าพื้นเมืองนะฮะ
มา
เนี่ยดูอย่างชุดข้างบนนี่ฮะชุดที่ห้อยอยู่ข้างบนนะฮะก็จะเป็นผ้าทอ เป็นเสื้อผ้ากะเหรี่ยงนะฮะกะเหรี่ยง
ก็จะมุงมุงอ่ะ
อ่านี่ฮะข้างบนนี่ฮะ
อะไรก็มุงอ่ะ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้านะครับ เนี่ยพวกผ้าทอผ้าถุงนะฮะ ผ้าถุงผ้าทอลายนะฮะ
啊啊啊啊！
โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ออกไปข้างนอกกันนะครับ อ่านี่ฮะเมื่อกี้เข้ามาจากตรงนี้ครับ <laughs> อ่าดูทางเข้าที่เมื่อกี้เข้ามานะเมื่อกี้เดินเดินเข้ามาจากตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะ ให้ไปดูข้างนอกนะครับว่า บรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ครับเมื่อกี้ ว้าวมัน
พ่อก็ขึ้นไปแล้วเนาะ
โอเคครับอ่า ตอนนี้ก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ
เอาขึ้นเนาะ เอาขึ้น
ไม่ไปไปทางนี้
อันนี้นี่อย่า
ไปทางนี้
ไอ้กินมาต่อนะ
อืม
ไอ้กินมาต่อ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินจะเราเดี๋ยวจะพาเดินออกไปข้าง
ไอ้กินมาต่อนะ
ข้างหลังเออเออ
ไอ้กินนะ
อ่านี่ฮะ ตอนออกนะครับตอนกลับ พอดีว่า ออกมาข้างนอกนะฮะก็เลยต้องเดินมาตรงนี้
พ่อไม่เอาอะไรมา
อ่าตรงนี้นะที่เห็นสังกะสีนะฮะสังกะสีเป็นสนิมสนิมอย่างเงี้ย คือบริเวณตรงที่ อ่ามีคลิปก่อนหน้านะที่ผมบอกว่าเป็นหุบเหวนะฮะ ที่มันเหมือนกับเป็นร่องเขานะฮะแล้วทีนี้เขาก็จะมาอยู่ข้างใน แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นตลาดนะฮะ ก็คือตลาดเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อสักครู่ตอนตอนต้นคลิปนะฮะ
มา
แต่ตอนนี้คือจะเดินกลับออกมาละ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นทางลัดนะครับเป็นทางลัดที่ ที่อยู่ข้างนอก นี่ฮะข้างในนี้ก็จะเป็นปากทาง ตลาดนะครับซึ่งถนนก็จะอยู่ข้างหน้านี่เอง ถนนที่จะไปทางอำเภออุ้มผางนะครับก็จะอยู่ทางข้างหน้านี้ แต่ตรงนี้มันก็จะเป็น ข้างในนี่แหละครับที่เป็นตลาดนะฮะ แล้วก็ข้างบนโน้นก็จะเป็น อ่าโรงเรียนนะครับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้